อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาอีกวันนี้รถ ป๊าดโธ่ จวดจ้าดรวดเร็วดีหลอเนาะ เกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย ทางบ่แซงก็ได้ ป๊าดโธ่ ตัดภาพมาอีกบาดนี้รถผู้ เพิ่นไม้ปุ่มไม้แป้นเพิ่นลงกองเจิดเทินอยู่อันนี้เนาะ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย คักอีหลีนี่ ใช้บ่สิงนะ บ่สิง โอ้ <laughs> คักแน่อีหลี
ไม้มาลงเฮือนเจ้านี่ ลงดูหา
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ลืมเอาไม้กระสันมาบ่แซงก็ได้ ฟ้าวหลายมื้อเช้านี่ ไม้กระสัน ไม้ <laughs> โอ้ยเนาะ ไม้ 48 มาเพิ่มอีก เพิ่มไม้ 48 อีก 14 โต พี่น้องเอ้ย
14 โตบ่
ไม้ 48 14 โต แล้วก็มีบานพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา สบายดีเด้อบ่สิงเด้อ
มีบานพี่น้องเอ้ย
สบายดีเนาะ
โธ่
พี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ เอา สบายดีเด้อ
เออ สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไม้แป้น ไม้แป้นนี่จักเซน
ไม้แป้น 20 แผ่น
20 แผ่นบ่
20 แผ่นเลยนะ บ่ได้ว่าเอาเพื่อเอาหยัง เจ้าว่าสิบ่พอบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย มันหนาเท่าใดก่อนนี่ หน้า 20 บ่
หน้า 20
หน้า 20 เนาะ เออ โดย บ่สิงสบายดี
สบายดี
โอ้โธ่
ยิ้มเป็นแป้นอยู่แล้ว เออ โอ้
เนาะ เพิ่นเอาหยังมาให้อีกอันนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ป่องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยเนาะ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทั้งเปลี่ยนแปลงทั้งอัน เอาเครื่องมานำเลยมื้อนี้น่ะเนาะ บ่ได้เปลี่ยนแปลงซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแล้วก็เอาเครื่องมานำเลย
ตอนแรกว่าสิใส่อัน
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดประตูแต่งตะกี้น่ะเนาะ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่แบบพลิกผันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ กะเกินคาดว่าซั่นซะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไม้นี่เอามา เพราะว่าเป็นหยังคือเอามาหลายเนาะพี่น้อง เพราะเฮาสิเฮ็ดเส้นผาเด้
โดย
เฮ็ดเส้นผาแล้วก็ใส่แป้นว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เอา
195 ได้
ฮะ
แมตรละ อันแมตรก็อัน 15 2 เมตรมันขี้ลาย มันอันนั้น
แบบใดก็ แมตร
อันนี้เป็น 195 ลด 5 เซน
อ๋อ
แต่ตัดตีนวงกบใส่ แนวใดก็วงกบเฮ็ดเผื่อมาอยู่แล้วนะ 2 เมตรปลาย
แต่เฮาวัดใส่กันกับตัวนั้นเนาะ
แม่น
โดย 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 ตัวนี้ 95 ตัวนี้ 2 เมตรเนาะ
2 เมตรปลาย
แต่ว่าตัดออกก็ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นๆ
ตัดใส่กับตัวนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้วง 70 เนาะ
70
มา เดี๋ยวว่าแสนจ่ายเงินก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ มาฮอดแลดแต่เด้บาดนี้ ไปโฮมหมู่กันไป ไปโฮมหมู่ไป คราวหนึ่งไป นั่งโฮมกันคราวหนึ่ง <coughs> ไปว่าสิ เดี๋ยวจะมาเบิ่งใหม่
โอ้ คักแล้ว เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ดีอกดีใจนำหมู่ที่พี่น้องเนาะ ที่ว่าเราสิได้มี
แต่ว่ารวดเร็วพี่น้องเอ้ยเนาะ รวดเร็ว รวดเร็วอีหลี โอเค นั่งอยู่นี่แหละบาดนี้ ฮบแน่ ใครอยู่ได้เนาะ โอ้ย จะให้ข่อยลืมไมค์เด้มื้อนี้ ลืมไมค์อีหลีบาดนี้ โอ้ย ช่างเป็นแท้
เสียงข่อยจักๆ นะ บ่แซ่นได้บาด
มาเดี๋ยวว่าแสนจ่ายเงินก่อน จ่ายเงินนี่มันเป็น เบิ่งเนี่ย สาเหตุที่ว่าบ่แสนมาช่วยมื้อนี้นะพี่น้อง เบิ่งแน่ หัวปิ่นตั้งแต่เช้า
กำลังนำมันบ่แสน
เพื่อสิได้มาสั่งไม้มื้อนี้ก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
ถือว่าบินก็หลายบินเติบมื้อนี้
ยอดดีๆ แม่บ่สิมีแต่บิน
สาเหตุที่ว่าแสนมาช้า บ่แสนมาแต่เช้าได้บ่สิงเอ้ย
แสนตื่นแต่เช้า พวกเลย มันน่ะบ่ได้อยู่หม่องเดียวได้บาดนี้
โดย
ไปเช้าไปพุ้นไปพี้บาดนี้
ไปพุ้นไปพี้แน่เนาะ
เฮาสิเอาบิล จ่ายบิลใดบิลหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ ตัวไม้แป้นนี่ เดี๋ยวสิจ่ายไม้แป้นก่อน ไม้แป้นนี่ แป้นนี่ 2 ล้านเนาะ
แม่น
แป้นนี่ 2 ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเป็นเงินคนละเจ้าเนาะ
โดย ก็เลยแยกก่อนเนาะ
แยกก่อน แยกส่วนก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไม้แป้นนี่เป็นเงินของทางแม่เค แม่เคพ่อจีเนาะ
โดย
แล้วก็หลังจากที่ว่า อันนี้นะ บ่แม่นว่า <laughs> แต่มีแต่ค่าไม้แป้นนะพี่น้อง มันจะมีค่าสังกะสีนำเนาะ
โดย
สังกะสีนำ มันมีค่าสังกะสีนำเด้ ตัวนี้ไม้แป้น ตัวนี้ไม้แป้นเด้อ ตัวนี้เด้อ ตัวใดจ่ายแล้วก็จับไว้
<laughs>
นี่ไม้แป้น 2 ล้านเนาะ เพราะว่าสังกะสีจักหน่อยเพิ่นก็เข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สังกะสีกับมันนั่น ไม้โซล่า
ถือว่าโชคใหญ่หล่นทับเลยบ่สิงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาเป็นปับของกันเลยมื้อนี้
บัดนี้ ตัวนี้ต่างหาก ตัวนี้ก็ต่างหาก นี่สังกะสีตัวนี้
อ๋อ มีสี่บิลบ่มื้อนี้
โซล่า
ห้าบิลพุ้นเนาะ
มีหลายบิลเนาะ
<laughs>
ຕົວນັ້ນຈ່າຍ ຕົວນີ້ຈ່າຍໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຈ່າຍແລ້ວ.
ອັນທີ່ວ່າເຈົ້າເອົາມານີ້ ມັນມີຢູ່ສາມຢ່າງບໍ່? ສາມບິນເນາະ.
ໂດຍ.
ບິນໄມ້ແປ້ນຕ່າງຫາກເນາະ ແລ້ວກໍກັບຕົວນີ້ນີ້ເນາະ. ຕົວນີ້ເປັນພວກຊຸດອັນ
ບານ
ບານ 2,240,000.
2,240,000.
ຖ້າບວກສອງບິນນີ້
ອັນນີ້ກໍຈະເປັນວົງກົບ.
ອັນນີ້ເພາະວ່ານີ້ຕົວນີ້ເຈົ້າດຽວກັນເລີຍ.
ໂດຍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ຄົນລະທ່ານວ່າຊັ້ນຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ກໍເລີຍຕ້ອງແຍກເນາະ.
ຄືວ່າຊັ້ນໄປເວົ້າແຫຼະ ຜູ້ໜຶ່ງຢ່າງໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງຢ່າງໜຶ່ງຊີ້ນະ. ແຕ່ວ່າເງິນເຮົາຊິເອົາໄປຈ່າຍແບບມົ້ວຊັ້ວກັນກໍບໍ່ໄດ້ ມັນຫຼົງເນາະ.
ຄືທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍສົມທົບກັນເຂົ້າມາເນາະ.
ແມ່ນ ຜູ້ໃຫຍ່ຄົນລະທ່ານນະນະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍແຍກເປັນສ່ວນເປັນສ່ວນໄປ. ອີກຈັກໜ້ອຍນີ້ສັງກະສີຊິມາອີກ.
ໂດຍ.
ວ່າຊິ <laughs> ມີໃຜໄດ້ເຂົ້າມາຫາເຈົ້າມື້ນີ້?
ທາງແມ່ຮັກ.
ແມ່ຮັກ.
ໂອ້ ມີແມ່ຮັກມາຫາອີກບໍ່? ເພິ່ນຢູ່ໃສນະ?
4,350,000.
4,300,000 ບໍ່? 4,350,000.
4,350,000. ອໍ ເລກກົມໆເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງບໍ່ນັ້ນ <laughs> ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ເນາະ.
ອີກ 50,000 ເນາະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ
4 ລ້ານ
4 ລ້ານ
ຂາດອີກ 50,000 ບໍ່?
200,000 ນະວະ?
200,000 ບໍ່?
300,000.
ຫື 300,000 ເນາະ.
300,000 350,000.
50,000 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ 50,000. ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຕຽມໄວ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາກັນ ເພິ່ນມາຮອດກ່ອນເລີຍນະ ຄິດວ່າເພິ່ນ ໂອ້ ຄືຊິບໍ່ທັນໄດ້ຮອດດອກວ່າ ຕອນມານະຍັງເຫັນຢູ່ <laughs> ຄືເຫັນເອົາໄວ້ຂຶ້ນຢູ່.
ຕອນແລກວ່າໄປຖ່າຍພຸ້ນເດີຕິ
ຈອດແວະຊື້ຕະປູ
ເອົາໄປມາ ເອົາໄປມາເພິ່ນມາຖ້າເຮົາບໍ່?
ໂທ້ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເດືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງຊິຈ່າຍ ຍັງຊິມີຈ່າຍອີກຢູ່ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຄ່າໄມ້ໂຊລານີ້ເທົ່າໃດ? ຄ່າໄມ້ໂຊລາ ຕົວນີ້ຄົນລະຮ້ານ ສັງກະສີນີ້ຮ້ານດຽວກັນຕົວນີ້ 5 ລ້ານປາຍ ຄົບບໍ່? ນັບເບິ່ງອີກເດີ.
ທວນເບິ່ງກ່ອນເນາະ.
ຕົວນີ້ເຮົາຈ່າຍແລ້ວ ສາມບິນນີ້ຈ່າຍແລ້ວ ຍັງອີກສອງບິນບາດນີ້ ພໍດີເປັນຫ້າບິນເນາະ. ຕົວນີ້ຕ່າງຫາກ ນີ້ຄົນລະຮ້ານ.
ຄົບບໍ່?
ຄົບ 1,350,000 ຄົບບໍ່?
ຄົບ. ອັນນີ້ລວມກັນສາມບິນບໍ່?
ແມ່ນ ລວມກັນສາມ.
ຄົບເນາະ.
ໂອເຄເນາະ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຄືກັນ.
ເຊັ່ນດຽວກັນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ດຽວເຮົາໄປເຊັກເບິ່ງເຄື່ອງອີກກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຊັກເບິ່ງເຄື່ອງກ່ອນ ໄປບໍ່ຊິ ອັນນີ້ຕ້ອງເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນເດ້ ບາງທີນະ ມັນຕົກມັນໝູນມັນຖືກເນາະ ມັນປ່ຽນບານນະ.
ຕ້ອງເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນກັນພຸ້ນແຫຼະ ກະຕ໊ອບບໍ່ສິງພຸ້ນແຫຼະ.
ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງສີມາ. ເຂົ້າໄດ້ ບານກໍພໍດີງາມເນາະ. ໂອ້ໂທ້
ມັກບໍ່ ບໍ່ສິງ ມັກບໍ່?
ເພາະວ່າຕົວນີ້ນະ ມັນຄວາມສູງມັນກໍອາດ ເອີຍ ແມັດໜຶ່ງເນາະ ແມັດໜຶ່ງ. ສ່ວນຫຼາຍວ່າຊັ້ນມັກບານໃບດຽວໄປຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນແໜ້ນດີ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ກູມັນຫຼາຍຕາ.
ໄປທາງໃດບໍ່ສິງເພິ່ນ.
ອັນນີ້ພວກອຸປະກອນທີ່ວ່າໃສ່ກັບອັນນັ້ນນະເດ້ ວ່າຊິໃສ່ອັນ
ບານ
ພວກກອນລັອກ ລາຍລັອກ ນີ້ຕະປູນີ້ ຕະປູແກັດໜຶ່ງ ໄມ້ ຖືວ່າຄົບເນາະ.
ໂດຍ.
ພວກບານນີ້ກໍຄົບ ອັນນີ້ກໍຄົບ.
ແຂ້ງຫ້າໜ້າ 10 ສາມໂຕ.
ແຂ້ງຫ້າ 10 ສາມໂຕ.
ສີ່ໂຕ.
18 ໜຶ່ງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 14.
ແປ້ນ 20 ແຜ່ນ.
ສອງ ສີ່ ແປດ 10 ສອງ ສີ່ ຫົກ 18 20 ໂອເຄ
ຄົບເນາະ.
ຄົບ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ດຽວມີຫຍັງກະຊິຄືເກົ່າແຫຼະ ເຮັດຄືເກົ່າແລ້ວຊັ້ນແຫຼະ.
ໄປກໍແຕ່ໂທໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄັນວ່າບໍ່ໄປກໍຊິໂທຫາບັດນີ້.
ໂດຍ.
ເອົາ ຖືວ່າຈ່າຍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເດີບໍ່ສິງເດີ ອັນ ດຽວເຮົາຈັ່ງເບິ່ງນຳກັນໃໝ່ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າສ່ວນນີ້ເນາະ ສ່ວນໄມ້ແປ້ນ 20 ແຜ່ນນີ້ເປັນຂອງທາງແມ່ເຄ ພໍ່ຈີ 20 ແຜ່ນເນາະ. ເຮົາຊິແຈ້ງເປັນສະເຕັບສະເຕັບໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນໃດມາເຮົາກໍແຈ້ງອັນນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເອົາຕາມຂັ້ນຕາມຕອນເນາະ.
ຕາມຂັ້ນຕາມຕອນ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ອີກໂຕນີ້ເນາະ ໂຕພວກອັນໄມ້ 48 ນີ້ ແລ້ວກະແຂ້ງຫ້າໜ້າ 10 ນີ້ ແລ້ວກະເຫຼັກຕະປູນີ້ ແລ້ວກະເປັນພວກບານວົງກົບອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ສອງບິນນີ້ເປັນຂອງທາງແມ່ເພັດເດີ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ຊົດຊ່ອຍເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍັງຊິມີອີກຢູ່ ເຂົ້າມາອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວເຮົາກໍຊິແຈ້ງ ເປັນຕອນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຖ້າລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນ ກະຍັງສັງກະສີເປັນຂອງແມ່ເຄພໍຈີ ໄມ້ໂຊລາເປັນຂອງທາງແມ່ເພັດເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ດຽວຊ່າງເພິ່ນມາໄດ້
ທາງຜູ້ຊ່າງລາວກໍມາແລ້ວເນາະ.
ມາພໍດີເລີຍ. ດຽວ ໄປ ຍ່າງມາເລີຍ.
ໄປ ບ່າວສິງ.
ມາເພຍ
ສະບາຍດີພໍ່.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພໍ່ເດີ.
ນັ່ງຈັດເຕັມອີກຄືເກົ່າມື້ນີ້. ບ່າວສິງລາວຈົນຢືນງົງເນາະ.
ເອົາເຕັມທີ່ເລີຍໄດ໋ນີ້.
ມັນຫຍັງບາດນີ້ ວານນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ເປັນອັນນີ້ຫວາ.
ຍັງຄືເອົາໄມ້ມາຖິ້ມຕຸ້ຍໆລົງບາດນີ້ຫວາ.
ໂອ້ ເສັດແລ້ວໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋.
ແລ້ວບໍ່ພໍ່?
ໂອ້
ໂອ້
ແລ້ວເລີຍ.
ດ່ວນດີເນາະ.
ກໍບໍ່ຖ້າອຸປະກອນນີ້ເຈົ້າ ມັນ
ໂອ້ຍ
ມັນໄດ້ປູແລ້ວ.
ເພື່ອຊິສັ່ງມາກໍບໍ່ທຳມະດານີ້ ກໍຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນເດ້ນີ້ນະ.
ຕັ້ງແຕ່ 8 ໂມງເນາະ.
ບໍ່ປິ່ນມື້ນີ້ນະ.
ເຂົ້າເຊົ້າແຕ່ບໍ່ໄດ້ກິນວ່າ ວ່າແສນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຂົ້າເຊົ້າ.
<laughs> ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ບ່າວສິງ? ບ່າວສິງ ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ກິນແລ້ວ.
ກິນເຂົ້າຍັງມື້ນີ້?
ກິນປາວານນີ້.
ກິນປາ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ເບິດລະ. ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບຢູ່.
ຮັລໂຫຼ ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ. ອ້າຍມາຮອດອັນບ້ານນັ້ນລະບໍ່?
ໄປໃກ້ສຳແຍກ ໄປທາງໃກ້ສຳແຍກນີ້ ໄປທາງພັດທະນານະ.
ນີ້ນະ ອັນອ້າຍເຫັນບໍ່ ອັນ
ຫຼັກຮົ້ວ
ເລີຍປ້ຳຕຳຫຼວດມາໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ປະມານຈັກແມັດວະ 2 ແມັດ 200 ແມັດນີ້ນະ.
ມັນຊິມີທາງລ້ຽວຢູ່ຂວາມື.
ມັນຊິມີທາງລ້ຽວຢູ່ໝ່ອງອັນວ່າສວນອ້ອຍນີ້ນະ.
ໃກ້ໂຮງງານນະບໍ່?
ແມ່ນໆໆ ເລີຍໂຮງງານມາໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຮະ?
ເລີຍໂຮງງານມາໜ້ອຍໜຶ່ງແຫຼະ ລ້ຽວຂວາ.
ມັນຊິມີທາງເຂົ້າຢູ່ນີ້.
ໂດຍ ຢູ່ແຄມອ້ອຍ ແຄມສວນອ້ອຍນີ້.
ເຈົ້າມາທາງທາງຮັບພໍ່ແມ່ຂ້ອຍຢືນຢູ່ນີ້ນີ້ ກໍບໍ່ຮູ້ທາງໄປ.
ອໍ ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວວ່າແຊນໄປຮັບເອົາ. ໂອເຄ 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 ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ເພິ່ນດຽວຈະໄປຮັບເອົານຳເພິ່ນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ເອົາ ບໍ່ຊິງ ອັນນີ້ກາເຟ ເອົາໄປ
ແຈກຈ່າຍກັບ
ສອງອັນເດີ ໃຫ້ຊ່າງສອງອັນ ເຈົ້າເອົາໜຶ່ງເດີ.
ເຈົ້າເອົາກິນປອງໜຶ່ງເນາະ.
ແລ້ວກະອັນນີ້ເປັນ เป็นเนื้อจ้ำ หรือว่าเนื้อจ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เนื้อจ้ำนี่สามชุดเนาะ
โดย
สามชุด อันนี้เป็นชุดละ 150,000 เอ้ย ชุดละ
ชุด 50,000
50,000 นี่ 550,000 อยู่ดิ เอาให้เจ้าไว้ชุดหนึ่ง เนื้อจ้ำ อันนี้ให้ช่างชุดสองชุดเด้อ เดี๋ยวว่าฉันไปรับเอาอันนั่นก่อนแป๊บนึงเด้อ โดย ไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางบ่าวแสนย่างออกไปรับเอาทางอันสังกะสีก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ ให้เลย เห็นรถเพิ่นอยู่นี่เนาะ คือสิแม่นรถคันนี้พี่น้องเอ้ย โธ่ ไป แล่น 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 <laughs> แล่น แล่น พี่น้องเอ้ย เห็นเด้ แม่น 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 คันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เอาสังกะสีมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สังกะสีมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางบ่าวแสนกะสิเข้าไปถ่าเพิ่นอยู่พุ้นก่อนเนาะ เข้าไปถ่าอยู่ในพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย โธ่ มาแบบเร่งด่วน มาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เนาะ เร่งด่วนอีหลีมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย แบบเข้ามาพร้อมกันเลยเนาะ นี่แหละแต่เช้าพุ้นแหละ บ่าวแสนกะแล่นเวียกตัวนี้แหละแต่เช้าพุ้นแหละพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เข้ามาแต่เช้าเนาะ ก็เลยบ่ได้เข้ามาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย สังกะสีมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไวขนาดเลย จนลืมว่าไม้กันสั่น ฟ้าวหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแต่ไม้กันสั่นบ่เอามา โธ่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ คักอีหลีนี่ <laughs> สุดยอดเลย โอ้โธ่ เร่งด่วน เร่งด่วน ผู้ เอาจะบ่ปิดประตูวะ โอ้ย เปิดผ้า แบบมาแบบหล่นทับ โชคหล่นทับแล้วนะเนาะ โอ้ สิงเพิ่นอยากยังไงอีกดิ <laughs> ยิ้มแล้ว ว่าสิยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ <laughs> อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ โอเค ตรงๆๆๆ วันนี้ โอเค พอดีแล้ว พอดีดึง เพื่อเฮาดึงนำเนาะ โอ้ โธ่
นี่ ใช้แนวแถมฮะ
โอ้ มีแถมบ่
ว้าย ซื้อปานนี้มันต้องมี
ปอ โอ้
ต้องเสื้อจักโต เออเด้ เออ
โอ้ มีของแถมเลย
เออ
เออ นี่ๆๆ ให้ทางเบิ่ง เออ บ่าวสิงห์ก็ได้ โอ้ มีของแถมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ เพราะว่า
ได้เสื้อใส่แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ครั้งแรก ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย มีหยังใช่ มีฮอดขนมบ่นี่ มีฮอดลูกอมพุ้น ของเด็กน้อยเนาะ <laughs> ผู้ใหญ่ก็กินได้คือกัน <laughs> เออ เออ คักนะ บัดละเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เราก็เริ่มเว้านำแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่า
ข้อยตกใจว่าคิดว่าเป็นสีส้ม ที่แท้แม่นเพิ่นเอาฮองพื้นมันซื่อๆ เออ นี่เด้พี่น้อง มันจะเป็นสีแดงเนาะ มีขอบข้างอีกได
ขอบข้างนำบ่
มีขอบข้างนำ อันถือว่าแบบได้แบบเลยนะ น้อย น้อยมียี่ห้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> น้อยมียี่ห้อได้ <laughs> มียี่ห้อเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ คักแน่ดีบาดนี่เนาะ ใส่ขอบข้างเลย
ไม้เสียดายไว้ได้
ฮะ ฮะ พอไล่ใส่เบิดได้บ่ ไล่ใส่เบิดแล้ว เออ มันซ้อนกันเฉยๆ เออ
ไม้เสียดายไว้ได้
อ๋อ ไม้โซล่าบ่ เอาไว้ใช่พ่อ ไว้เฮียงกันนี่บ่
อันนี้ก็ได้เนาะ
ฮะ เอาไว้นี่เลย หา ห้องก็ต้องห้องทีๆ แล้วบ่สิ
สามตอนนี่แหละ
หาไม้มาฮอง อันเด้ไม้เศษบ่มีบ่
มีส้นไม้สองอัน
เอาส้นไม้ฮองก่อนก็ได้
อย่าเข้า อย่าพึ่งเด้อ
ฮองก่อน ฮองก่อน
เดี๋ยวได้
ฮองก่อนเนาะ
ไม้
ตัวสั่นนะบ่เอา
<laughs> ยังบ่ได้เตรียมหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มัน
มาแบบเร่งด่วน
เร่งด่วน
อันนี้ดูสิ
สมกับว่าเพิ่นรอคอยแต่เช้าอยู่เนาะ
โดย
<laughs> สมกับว่าเพิ่นรอคอยแต่เช้าอยู่พี่น้องเอ้ย มันมาก็มาปุ๊บปั๊บบาดเดียวเลย
หามาอีกอันหนึ่งสิ
ในร่อนเดียวกันเลย โต จัดชุดใหญ่ชุดเต็มไปดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบบ่ เอ้ย มื้อนี้ สีทะเลเนาะ งามเด้
สีทะเลพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้จะเป็นแป้นฝาไม้เฌอร่าของบ้านบ่าวสิงห์เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่าได้คุยกับทางแม่เพิ่นแล้ว เพิ่นว่าให้เอาสีนี้ว่าซั่น สี ยับไปอีกก็ได้ตัวนี้ วงกบ บ่าวสิงห์ ยับไปอีก อึ๊บ อ้าว พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวสิงห์ มักอยู่บ่สีนี่ งามบ่
งามอยู่
งามเนาะ โอ้ งามงามแล้วว่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สดใสนะ
บ่งามแล้วค่อยให้เจ้าเพิ่นเอาคืนมื้อเด้ <laughs> งามอยู่แล้วว่ะ
งามให้เพิ่นเอามาคืนนี่งามอยู่แล้ว แล้วก็มักอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
โอ้ ตัว ไม้โซล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ งามอีหลีดอก โอ้ สีอมต้องคักอีหลี ไม้แป้นก็บ่มีแต่แผ่นงามๆ คือว่ามื้อนี้ช่างๆ เพิ่นก็สิ โอ้ นี่เพิ่นขึ้นโครงเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
เรียบร้อยเบิดแล้ว
โต
ว่าเตรียมพร้อมแล้วนะมื้อนี้นะ
แบบสิเฮ็ดอะไรก่อนเด้บาดนี้ว่าช่างว่าเนาะ <laughs> สิเฮ็ดอะไรก่อนเด้บาดนี้ว่าซั่น <laughs> บ่ก็ใครก็ว่าเฮาถ่าคือว่าแหละ มันมีครบแล้ว ให้แล้วหนึ่งก็แม่นต่อๆ ไปเลย มันก็ไวเนาะ
เอาอุปกรณ์มาเพียบอีกมันบ่ยาก
ไวมันว่าแหละเนาะ จะได้ว่าแสนจังว่า
เอาแล้วตัวนี้เฮาก็จับใส่ จับใส่เลย
มันพอได้เด้เนาะ ถือว่าบ่ได้ถ่า พี่น้องเอ้ย โต แต่ว่ามูลค่ามื้อนี้เบิดบ่ได้น้อยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เฮาสั่งมามื้อนี้
ลากแป้นขึ้นมานี่
เอาแป้นนี่บ่สิ แป้น ใช้ทั้งพ่อเพิ่นไปใช้จากผู้หนึ่ง งามเด้อพี่ คันไหล ประตูนี่ปิ้นเข้าในได้บ่เด้อ เปิดเข้าในเด้อ โดย เพราะว่ามันจังแบบบ่ยากอะนะ เวลาเราเปิดข้างในมันก็ง่าย
มันจะบ่เกะกะข้างนอก
เออ แม่นๆ พวกนี้เปิดออกนอก โดย โธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ คักแท้อันนี้ว่าสิง โอ้โธ่ ผมไอ้แป้นกะพอดีเป๊ะเลยเนาะ ยาวครึ่งเนอก บักหนาๆ พี่น้องเอ้ย พวกนี้ <laughs> อ๋อ บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง ไอ้แป้นนี่ จับสัตว์กินรถ ทางว่าสิงเพิ่นกะ โอ้ พี่น้องเนาะ โต เอ้า พี่น้องเนาะ มันก็ยืดยาวแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ติดตามในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อันโตจ่ายเงินจ่ายคำ เดี๋ยวเฮาจะจ่ายเงินเพิ่น ตอนนี้ก็จะจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน ก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่เคเนาะ หลายๆ เด้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่เค พ่อจี แล้วก็ทางแม่เพชรหลายๆ ที่เนาะ ช่วยเหลือเนาะ ทางบ่าวสิงห์พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อายุมั่นขวัญยืน ติดตามในคลิปต่อไปอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สบายดีเด้อเนาะ คลิปต่อไปจ่ายเงินจ่ายคำพี่น้องเอ้ย